อิราชัยมาเซ ทานข้าวนั่งในก่อนได้เลยนะครับผมข้าวขาหมูข้าวหมูแดงข้าวมันไก่ก็ได้นะจ๊ะ เอาล่ะนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับ ทุกท่านเข้ามาสู่ channel Muramaxa Station กันอีกครั้งนั่นเองนะครับผมกับวันนี้นะครับ ก็จะยังคงอยู่กับการแก้ปัญหาเกี่ยวกับเกม อาร์ PC Game Pass ของ Xbox เช่นเคยนะครับ หลังจากที่ผมได้ ทำคลิปเกี่ยวกับการติดตั้งสมัครแล้วก็เกี่ยวกับอ่า อะไรนะ Your region is not not available อ่า Game Pass PC not available in your region นั่นเองนะครับ ก็ลืมๆไปต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็มีหลายคนถามปัญหาเข้ามานะครับ ซึ่งส่วนใหญ่นะครับ ก็มันต้องเปิดดูใน Xbox Insider ใช่ไหมแบบนึงนะ กดผิดเฉยเลยนะครับ ก็นะครับอัปเดตให้ดูนะครับ คือในเครื่องของผมนะครับ จะมีการติดตั้งอยู่ สอง ตัวนะครับ เป็นการ Subscribe เป็นการจอยนะครับ อยู่ สอง อันนะครับ ให้มาดูที่อ่า preview ได้เลยนะครับ Joined นะครับ คืออันที่เราได้เข้าร่วมมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอให้มันโหลดสักครู่นะครับ ผมเพิ่งรีคอมมาใหม่นะ คือ PC Game Pass เนี่ย ที่ตอนนี้ทุกคนเห็นว่ามันขึ้นแล้ว เพราะว่าตอนนี้ผมย้ายเครื่องมาเป็นโซนไทยนั่นเองนะครับ ก็ ทำไมเดี๋ยวผมจะบอกนะ เพราะว่ามันเกี่ยวกับขั้นตอนในการที่จะทำหรือการที่จะพูดต่อไปนี้นั่นเอง อันสำคัญนะคือ Windows Gaming นะครับ อันนี้คือก่อนหน้านี้ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ แต่ว่าผมกดนะครับ เพราะว่าทำไมผมไม่รู้ทำไมผมถึงไม่บอกในคลิปนะครับ คือในคลิปอะทุกคนจะเห็น Windows Gaming ของผมอะค้างอยู่ แต่ว่าจะไม่มี PC Game Pass นะ เพราะว่าเนื่องจากมันตอนนั้นผมอยู่เมกาอา region ของเครื่องผมอะเป็นเมกานะครับ แต่ว่าตอนนี้นะผมย้ายกลับมาไทยมันเลยอ่าตัว Southeast Asia มันก็เลยกลับมาขึ้นอีกครั้งนะครับ เพราะว่ามันตรงกับ region ใน Southeast Asia Part นั่นเองนะครับ ก็ มันก็เลยขึ้นขึ้นมา Windows Gaming นะครับ อันนี้คืออันที่ผมบอกว่าที่อยู่ดีๆ ก็พอเปิด Xbox Insider ขึ้นมาปุ๊บมันก็บอกว่าให้กด จอยนะครับ คือผมก็กดจอยโดยที่ไม่รู้อะไรนะครับ แล้วก็ได้ แต่ว่าต่อมีคนบอกว่านะครับ ก็ บอกว่าผมไม่ต้องทำอะไรยุ่งยากแบบพี่ก็เล่นได้นะครับ ผมดีใจด้วยนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ผมคือหลังจากที่ผมทำทุกอย่างนะครับ ทุกทุกอย่างจริงๆนะปรับ region ตรงอะไรตรงนะครับ แต่ว่าสุดท้ายมันก็ยังไม่ได้จนผมต้องไปทำเกี่ยวกับคลิปที่แล้วนะครับ ก็เลยทำขึ้นมาแนะนำว่าสำหรับ ใครนะครับ ที่เกิดเจอปัญหาเหมือนกันกับผม ก็ให้ทำลองทำตามแบบนั้นดูแล้ว ผมก็พยายามช่วยพยายามแก้เสมอนะครับ คือผมไม่รู้ไอ้ถึงความไอ้สำคัญของไอ้ Windows Gaming อันนี้นะครับ คือ Windows Gaming ทุกคนต้องกดนะครับ แต่ว่าคราวที่แล้วผมกดแล้ว แต่ว่าแถบ Xbox Pass อ่าอ่า Game Pass ก็ไม่ขึ้นนะครับ จนผมต้องไปเปิดในอเมริกาแล้วย้ายกลับมาไทยแล้วก็กลับไปอเมริกาอีกครั้งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนทำไมวันนี้ถึงมาทำอีกครั้งล่ะนะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องอื่นไกลเลยนะครับ มีคนถามคำถามเข้ามาว่า ติดตั้งเกมยังไงทำไมมันมองไม่เห็นไดรฟ์นะครับ คือไอ้ปัญหาที่อยู่ดีๆ มีคนหนึ่งที่ส่งครับคอมเมนต์เข้ามานะว่า อ่ามันบอกว่าไดรฟ์พื้นที่ไม่พอ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันมีหลายสาเหตุหลายปัจจัยผมตอบไม่ได้จริง ๆ นะครับ คือผมพยายามไล่เรียงเท่าที่คิดได้คือหนึ่งอ่า เดี๋ยวนะ อย่างสมมุติเนี่ย มันมีอ่าโฟลเดอร์อะไรแปลกประหลาดหรือเปล่า อย่างเช่นชื่อ มันมีอักษรพิเศษไหม มีข้อห้ามอะไรเปล่า เผลอ spacebar underscore อะไร หรือว่าเป็นภาษาที่มันอ่านไม่ได้นะครับ รวมไปถึงอ่า ลึกเกินไปนะโฟลเดอร์ตัว run ที่จะติดตั้งเกมอะอยู่ลึกเกินไปบางครั้งก็มีผลนะครับ นอกนั้นคืออันเนี้ยไม่รู้แล้วนะครับ ต้องลอง test กับอันอื่นดูนะครับ ว่า สามารถติดตั้งได้ไหมนะครับ ส่วนในวันนี้จะมาทำอะไรนะครับผมก็ หลายๆคนเอ่อก็มีแค่คนสองคนนะครับ แต่ว่าก็น่าจะมีคนที่ติดปัญหานี้นะครับ หลายคนเหมือนกันนะครับ ก็คือการติดจะติดตั้งเกมอะแต่มองจะจะเปลี่ยนโฟลเดอร์อะมันเปลี่ยนไม่ได้เพราะมันมองไม่เห็นนะครับ กับ การติดตั้งเกมใน PC Game Pass ทำไมมันเล่นได้แค่บางเกม ทั้งๆที่มันมีเห็นให้เห็นว่ามันโหลดได้แต่ทำไมมันติดตั้งไม่ได้ครับ ก็เดี๋ยวผมมาทำให้ดูนั่นเองครับ อันนี้ผมเปิดเอาไว้แล้วนะครับ เกมที่ผมจะทำเป็นตัวอย่างนะครับ คือก่อนหน้านี้ ที่ผมอยู่อเมริกานะครับ คือไม่ใช่ตัวผมนะ แต่เป็นเครื่อง region ของเครื่องผมนะครับ อยู่อเมริกา แต่ว่าจะไม่สามารถ install Tom Cruise Rainbow Six ได้นะครับ Tom Clancy นะครับ Rainbow Six ไม่สามารถติดตั้งได้นะครับ บอกได้เลยนะครับ ตอนที่ผมอยู่อเมริกาผมไม่สามารถทำได้นะครับ เพราะไม่รู้เป็นเพราะว่ามันให้โหลด อ่าเป็นเป็น Game Pass เฉพาะของโซนไทย หรือว่าข้อมูลของผมนะครับ ระหว่าง Xbox นะครับกับ Ubisoft ไม่ตรงกันนะครับ อาจจะเป็นได้ทั้งสองกรณีนะครับ คือกรณีหลังถ้ามันเป็นเพราะกรณีกรณีหลังอ่ะเราสามารถเปลี่ยนโปรไฟล์ให้ไปอยู่อเมริกาด้วยกันได้นะครับ หรือแต่ว่าวิธีที่ผมแก้ปัญหาคือเลยคือผมเปลี่ยนโซนเครื่องกลับมาไทยมันซะจบนะครับ โอเคนะครับ ที่ผมต้องทำอย่างนี้เพราะว่ามันจะได้เห็นนะครับภาพ ก็ผมก็เลยย้ายโซน region ของคอมตัวเองกลับมาไทยแม่งเลยนะครับ เพราะว่าผม restart เครื่องมันก็สามวิห้าวินะครับ ก็เลยไม่มีปัญหาอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็ทำวิธีนี้ไป นะครับ คือตอนทำไมมันถึงลงไม่ได้ คือตอนที่ผมกด install นะครับ มันจะต้อง install ผ่าน Ubisoft Connect เท่านั้นนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มี Ubisoft Connect แต่จะลงเกมของ Ubisoft นะครับ มันจะเด้งขึ้นมาให้เราไปติดตั้งตัว Ubisoft Connect นะครับ โอเคนะครับ อันนี้อันนี้คือปกตินะครับ เพราะมันได้นะครับ พอไปถึง ตอนที่ผมอยู่เครื่อง region เป็นอเมริกา พอกดมาถึงหน้านี้นะครับ มันจะเด้งเป็นเกมหน้าเกมอื่นๆนะครับ อันนี้เป็น Rainbow Six Attack มันเป็น อ่า ของที่ค้างเอาไว้นะว่าเราเคยเล่นนะครับ คือมันนับว่าเป็นเกมของเราแล้วนะครับ ตอนนี้เพราะว่าเราลงผ่าน Game Pass ไปนะครับ คือพอมันพอเป็นโซนอเมริกา มันจะลงไม่ได้แต่มันจะลงมันจะเด้งมาหน้านี้แทนนะครับ ผมกดอยู่หลายครั้งแล้วมันไม่ได้นะสุดท้ายแก้ปัญหาด้วยการย้ายกลับมาอยู่ที่ไทยอย่างที่บอกไปนะครับ แล้วก็ กด install นะครับ ก็ได้ปกตินะครับ อันนี้กดไปนะครับ โอเค เด้งมานะครับ ตอนนี้มันจะถามติดตั้งเป็นภาษาอะไรนะครับ ก็เป็นภาษาไทยไปแล้วกันนะครับ อ่า มันมี Pack Ultra เอช ดี Texture นะครับ ผมมีพื้นที่พอนะครับ ก็ไปนะครับ ในกรณีนี้นะครับ อ่าทำไมทีนี้มันมองเห็นวะเนี่ย อ่า สำหรับใครนะครับ คือก่อนหน้านี้ไอ้เกม Rainbow Six เนี่ย มันมองไม่เห็นที่ติดตั้งที่เปลี่ยนโฟลเดอร์นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าเพราะอะไรนะครับ มันจะเป็นหน้าขาวๆ อันนี้ขาวๆเลย แต่ว่าตรงนี้มันเลือกได้นะครับ วิธีแก้นะครับ ให้เปิดที่อยู่ ขึ้นมานะ สมมุติว่าสมมุติเลยนะว่าทุกคนจะติดตั้งไดดีเหมือนผมนะ เพราะผมตั้งไดดีเป็นอ่าไดเกมนะครับ จะเห็นได้ว่ามีเกมมีดาวน์โหลด มี Game Pass มี Steam มีอะไรพวกนี้นะครับ ก็นะครับ ให้เลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการจะติดตั้งนะครับ อย่างอันนี้นะครับ ผมมี Ubisoft Launcher อะไรพวกนี้นะครับ โฟลเดอร์ที่จะติดตั้งนะครับ ก็ กดนะครับ ไปด้านบนตรงนี้เลยนะครับ Ctrl C นะครับ แล้วก็ Ctrl V นะครับ แล้วตกลงนะครับ ตรงนี้มันจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ดูอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวผมกดเปลี่ยนให้ดูอีกครั้งนะ เนี่ย อันนี้คือมันยังขึ้นปกติถ้าเกิดตอนที่คนเจอปัญหาเจอบั๊กนะครับ มันจะเป็นหน้าขาวๆเลยตรงนี้มันจะขึ้นได้ มันจะมีแค่ให้ใส่ตรงนี้แล้วตอนแรกมันจะว่างเปล่านะครับ คือผมก็เจอปัญหาบั๊กนี้เหมือนกันนะครับ ก็เลยมาแนะนำนะครับ ก็ เหมือนเดิมอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนอันนี้เดี๋ยวย้ายเปลี่ยนโฟลเดอร์ให้ดูเลยนะครับ เป็น Epic อ่า เป็น Steam ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะอ่าก๊อปมาสักอันแล้วกันเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ AppCache ก็กด Ctrl V ลงไปนะครับ กดตกลงนะครับ ตรงนี้จะเปลี่ยนไปแล้วเห็นไหมจะเป็น Drive D Steam AppCache แล้วครับ แล้วก็จะเป็นตัวชื่อของเกมนะครับ ว่าเราได้เปลี่ยนมาติดตั้งตรงนี้แล้วนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนใหม่แล้วกัน เพราะว่าผมไม่ได้ติดตั้งตรง Steam อยู่แล้ว แยกของใครของมันนะครับ ก็ ก่อนหน้านี้ผม ไม่ได้น่าจะไม่ได้เลือกมั้งเนอะแล้วก็น่าจะลงแค่ Game Pass นะครับ ก็ หรือยังไงวะ ผมจำไม่ได้แล้ว รอบก่อนผมเพิ่ง install อ่า uninstall ไปนะครับ ผมเพิ่ง uninstall ไปสดๆร้อนๆเลยนะครับ ที่จะอัดคลิปนี้นะ เพราะว่าเกมนี้มันเคยมีปัญหาบั๊กนะครับ ก็ โอเคอ๋อมันมีข้อมูลเก่าคาอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็ ลบ อันนั้นเป็น Match Replay อ๋ออ๋อ ข้อมูลเก่าๆนะครับ Add on Shop อ๋อโอเค นะครับ ก็ มันมีข้อมูลอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ก็เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้ กลับไปอันนี้นะครับ เดี๋ยวให้มัน install ลงทับไปใหม่นะครับ ก็ Ctrl A Ctrl V นะครับ เปลี่ยนตรงนี้ซะ ตรงนี้มันก็จะกลับมาแล้วนะครับ เป็น Ubisoft Launcher Game ปุ๊บอะไรก็ กดนะครับ สร้าง Desktop อะไรก็ว่าไปนะเดินแล้วก็ทำการติดตั้งต่อไปได้เลย เดี๋ยวผมลองหาเกมอื่นดิ เกมอื่นของ Ubisoft นะครับ เดี๋ยวนะ เกม Ubisoft มันมีอะไรในใน ใน Game Pass บ้างวะ คือดันไม่บั๊กขึ้นมาเฉยเลยตอนจะอัดคลิปนะครับ ตอนลงครั้งแรกแม่งเป็นบั๊กเฉยเลยนะครับ Game Pass คือผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมบั๊กของ PC Game Pass มันค่อนข้างเยอะนะครับ เอ่อ มีอะไรที่เป็นของ Ubisoft มั่งอะ ผมอยากจะรู้จังเลย เอ่อ มีเกมอะไรที่ผมอยากจะติดตั้งลงมาไหมนะ ผมจำไม่ได้ละ วางแผนเหรอ อินดี้สปอร์ต สปอร์ตของ Ubisoft ไม่มีมั้ง ก็มีไอ้พวกนี้ละมั้ง Advance เอ่อ Among Us Guardian Galaxy เกมค่อนข้างเยอะนะครับ แต่เดี๋ยว จะหาดูเกมที่มันเป็นค่ายของ เอ่อ ทางนี้ดูแล้วกันนะครับ คือผม เคย ความจริงผมก็เคยเจอบั๊กทั้งหมดนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปลองของ อี เอ ดีกว่า น่าจะง่ายกว่า คือของ อี เอ ผมก็เคยเจอบั๊กหน้าจอขาวเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นเทลนะครับ ยังไม่ปล่อยมาเป็นตัวเกมเต็ม เอ่อ Battlefield ก็ได้ข่าวว่าล่มสลายไปเรียบร้อยนะครับ เกม เจ๊งนะครับ สองสี่อะไรนั่นนะครับ อ่า Need for Speed Heat เหรอ เอาเป็น Need for Speed Heat แล้วกัน เอ๊ะ ย้อนกลับไปเป็น Pursuit ได้ไหม เพราะรู้สึกว่าคนจะบอกว่า อ่า ตัว Heat ไม่ค่อย ไม่ค่อยสนุกนะครับ เดี๋ยวลอง Prepare Install นะครับ อันนี้ขึ้นมากดเลยนะครับ เอ่อ ตอนนี้ถ้าลงของ อี เอ มันต้องล็อกอินเข้าของ อี เอ นะครับ แต่ว่าผม auto login เอาไว้อะนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ รอสักครู่ ผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้าเป็นเกมที่ยังไม่เคยติดตั้งมาก่อนแล้ว เนี่ย อันนี้คือเกมที่ยังไม่เคยติดตั้งมาก่อนนะ มันจะไปอยู่ไดซีนะครับ แต่ผมไม่ยอมให้มันลงอยู่ไดซีแน่นอน นี่นะครับ ในกรณีที่เป็นเกมครั้งเป็นการ install ครั้งแรกนะครับ จะเจอหน้าเลือกโฟลเดอร์สีขาวอย่างนี้ในที่สุดผมก็เจอบั๊กของมันสักทีนะครับ ต้องเป็นเกมที่ไม่เคยโหลด ไม่เคยลงแล้วมั้ง ประมาณนี้นะครับ ก็นะครับ วิธีการแก้ก็อย่างที่ผมทำเลยนะครับ อันนี้เป็นของ อี เอ เนอะแล้วก็ผมเป็น อี เอ Xbox นะครับ แล้วก็ Ctrl C Ctrl V นะครับ ดูอีกครั้ง อ่า ดู อ่า ดูนะครับ ก็กดเลือกโฟลเดอร์เลยนะครับ คือหน้าจอขาวๆเนี้ยช่างมันนะครับ เราสามารถ Copy แล้วก็ลงเลยนะครับ แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ มันจะเปลี่ยนให้แล้วนะครับ ว่าเป็น Drive D Game Pass อี เอ Xbox Need for Speed Pursuit Remaster นะครับ อันนี้คือไอ้ตัวนี้จะเป็นชื่อเกมนะไม่ต้องสนใจมันนะครับ เราสนใจแค่อ่า address ที่อยู่ข้างหน้านะครับ นะครับ ดูอีกครั้งนะครับ ตอนแรกมันจะอยู่ Drive C นะครับ กดเปลี่ยนขึ้นมาจะเป็นหน้าจอสีขาวอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนโฟลเดอร์ก็ได้นะครับ เอาเป็นอ่า Xbox ก็ได้เป็นอ่าไปอยู่ด้วยกันเลยอ่ะนะครับ ก็ผมก็จะก๊อปตรงนี้มานะครับ แล้วก็ให้กดก๊อปตรงนี้เป็นตัว address ตรงนี้เลยนะครับ มาโพสตรงนี้อ่า Ctrl C จากอ่าเอาใหม่นะครับ กด Copy นะครับ คลิกขวาคัดลอกก็ได้ Copy ก็ได้หรือว่า Ctrl C ก็ได้นะเป็นคีย์ลัดนะครับ ผมมักจะกด Ctrl C นะ เพราะมันถนัดดี แล้วก็กด Ctrl V หรือว่าจะกดคำว่าวางก็ได้หรือ Place นะครับ ก็กด Ctrl V ไปนะครับ มันก็จะกดเลือกโฟลเดอร์ปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนมาเป็นหน้านี้ให้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็กดถัดไปได้เลยนะครับ มันก็จะตึ๊ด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 แล้วก็กดดาวน์โหลดไปนะครับ ก็จะใช้งานได้ปกตินั่นเองนะครับ ส่วนที่ผมเคยบอกนะว่าผมต้องเปลี่ยนไปเล่นเมกา เพราะว่าไอตอนเล่นฟีฟ่าครั้งแรกอะฟีฟ่าสองพันยี่สิบเอ็ด ครั้งแรกนะครับ ผมไม่สามารถเล่นผ่านตัว อี เอ แล้วก็ตัว Xbox ได้นะครับ คือตัวเบต้าเนี้ยมันจะขึ้นมานะครับ ตอนนี้คือผมสั่งให้มัน auto login แล้วก็จำเครื่องผมเอาไว้นะ มันไม่ต้องลง มันไม่ต้อง login ใหม่นะครับ คือตอนแรกนะครับ มันหน้า beta เนี้ยมันจะเป็นสีขาวเลย แล้วก็ไม่สามารถ login ผ่านตัวที่เด้งมาจาก Xbox ได้นะครับ ไม่สามารถลิงก์กันได้ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ผมจนผมต้องย้ายไปอเมริกานะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ จนคราวนี้จะเล่น Rainbow Six ก็ยังเจอปัญหาอีกว่าเป็นโซนอเมริกาเสือกโหลด Rainbow Six ไม่ได้นะครับ ไม่รู้เป็นเพราะมันทำการตลาดเฉพาะ Southeast Asia หรือเปล่านะครับ มีเฉพาะใน PC Game Pass Southeast ไหม หรือว่าข้อมูลบัญชีระหว่างอ่า Ubisoft Connect กับตัว Xbox มันไม่ตรงกันอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ผมก็แก้ตัดปัญหาด้วยอย่างด้วยกัน ย้ายโซน region ของคอมของผมนะครับ กลับมาเป็นที่โซนไทยนั่นเองนะครับ ก็โหลดได้ปกตินั่นเองนะครับ ก็ เดี๋ยวผมกลับไปโหลด Rainbow Six ใหม่แล้วกัน โอ้โหกะจะใช้ Rainbow Six มาทำเพราะตอนที่ผมโหลด Rainbow Six ครั้งแรกมันก็เป็นนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะครั้งแรกครั้งเดียวหรือเปล่านะครับ ก็โอเค เดี๋ยวโหลดเอาไว้กัน คือ Rainbow Six ผมก็เพิ่งหัดเล่นนะครับ เวลห้าเองนะ ไปเล่นกับเพื่อนนะครับ คือก็คือต้องบอกว่าอย่างที่ทุกท่านรู้นะ ผมไม่ถนัดอ่า เอฟ พี เอส นะครับ <laughs> ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ซื้อเกมเต็ม เอ้ยไม่ได้ซื้อราคาเกมนะครับ เต็มประมาณ ห้าหกร้อยนะ มันรู้สึกเสียใจตังค์เพราะว่าผมคงเล่นไม่บ่อยขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าพอเป็น Game Pass นะครับ เสียเดือนแรกสามบาทนะครับ เสียเดือนต่อไป เก้าสิบเก้า บาท มันก็เลยคุ้มนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ผมไม่ได้เล่นแค่ไอ Rainbow Six นะครับ มันมีเกมอื่นๆนะครับ ให้ผมเล่นนะครับ ผมก็เลยโอเคมันคุ้ม แล้วถ้าเกิดเรามี Game Pass แล้วเราไม่โหลดมาทิ้ง ไม่ไม่โหลดมาเล่น มันก็เสียดาย Game Pass ถูกไหมครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็บั๊กในวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ว่าทำไมเกมบางเกมโหลดไม่ได้โหลดหรือโหลดได้ไม่ทุกเกม หรือมีปัญหาในการติดตั้งใด ๆ ก็ตามนะ ก็จะมา อันนี้ผมจะเรียบเรียงให้นะครับ คือการง่ายๆ ถ้าเกิดติดตั้งไม่ได้ดาวน์โหลดไม่ได้ลองย้ายโซนกลับมาโซนไทยดูนะครับ ส่วนถ้าในหน้าต่างที่ไม่สามารถเลือกใดได้ให้ก็ทำการกด Copy อย่างที่ผมทำไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็สามารถติดตั้งได้ตามปกติเลยนะครับ รวมไปถึงในอ่าคนที่เคยเจอที่เจอปัญหามันบอกว่าไดไม่พอเนี่ย อันนี้ผมตอบไม่ได้จริงๆครับ มันมีหลายวิธีที่แก้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ clear cache clear cache โอ้มัน cache อะไรวะเนี่ย กดนะครับ ผมอ่าผมไม่ได้ใช้วิธีนี้มานานมากๆแล้วนะครับ ตอนรูปแบบเก่ามันจะมีคำว่า clear cache อยู่แถวเดียวแถวๆนี้นะครับ ไม่มีนะครับ ก็พิมพ์ไปว่า disk อ่าอ่ามันชื่อ มันเขียนไงวะ D I S K อ่ะ disk clean โอ้ อืม อันนี้มันเป็นเครื่องภาษาไทยนี่หว่า ทำความสะอาดมีไหม เดี๋ยวนะมันไม่ทำไม่กลับเป็นภาษาไทยด้วย ทำ Microsoft Store อะไรวะ What the fuck อ๋อทำความสะอาดไม่ใช่มันจะ โอ้ ถ้าจำไม่ผิดมันจะชื่อ Disk Cleaner นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ใช้นานแล้วนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เจอปัญหานี้เท่าไหร่นะครับ คือบางทีมันเป็นที่ cache หรือว่ามันมีไฟล์อะไรบางอย่างที่มันซ่อนตัวอยู่ แต่ว่ามัน หรือเป็นไวรัสหรืออะไรก็ต่างๆนะครับ คือมันตอบไม่ได้นะครับ ในกรณีนี้ ว่าอยู่ไหนวะ เอ่อ Resource Monitor ไม่ใช่ทับอ่าจัดการนี่การล้างข้อมูลบนดิสนะครับ ซึ่งมันภาษาอังกฤษมันที่เรียกว่า Disk Cleaner นะครับ เราสามารถเลือกใดที่เราต้องการได้นะครับ แล้วมันจะกดไปปุ๊บมันจะสแกนว่ามีอะไรให้ลบไหมนะ ในกรณีนี้มันไม่มีนะครับ ก็ มันจะลบ cache แบบที่ค้างเอาไว้แบบไฟล์ที่มันทิ้งรากเอาไว้นะครับ ก็สามารถทำด้วยวิธีนี้นะครับ ก็ ไอปัญหาที่ลงไม่ได้พื้นที่เต็มทั้งๆที่พื้นที่พอนี่มันอะไรที่ตอบยากนะครับ หรือในบางกรณีนะครับ คือมัน require เกมมันต้องการสมมติร้อยจิกนะครับ แล้วสมมุติว่าเรามีพอดีประมาณร้อยห้าจิกอย่างเงี้ย ผมบอกได้เลยนะครับ ว่ามันไม่สามารถติดตั้งได้นะครับ มันต้องเหลือพื้นที่ในดิส ประมาณ ร้อยยี่สิบจิกนะครับ ขึ้นไปนะครับ ประมาณนั้นน่ะไม่ประมาณร้อยสิบถึงร้อยยี่สิบจิกขึ้นไป คือมันต้องมีพื้นที่เผื่อประมาณหนึ่งนะครับ ไม่สามารถลงในพอดีที่เกือบจะเท่ากับตัวไฟล์ได้นะมันต้องมีพื้นที่เหลือนะครับ เหลือที่เหลือประมาณประมาณหนึ่งเลยนะครับ เพื่อ มันแบบคือตัวเกมมันอาจจะบอกเท่านี้ก็จริง แต่ว่า บางทีพอเข้าเกมไปแล้วมันต้องมีโหลดอ่า Data เพิ่มอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ มันคำนวณแล้วว่าอาจจะไม่พอ มันอาจจะมีการที่เขียนอ่าเขียนโปรแกรมเอาไว้ว่า พื้นที่ที่ควรติดตั้งเนี่ย ต้องมีบวกลบเพิ่มจากนี้อีกเท่าไหร่มันถึงจะติดตั้งได้ อันนี้ก็มันหลายปัจจัยจริงๆ ผมก็เลยไม่สามารถตอบได้จริงๆนะครับ ต้องขอโทษนะณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับ ก็สำหรับใครที่มีปัญหาอะไรที่ผมจะตอบได้นะครับ ผมก็จะตอบนะไงก็คอมเมนต์เอาไว้ในคลิปแล้วกันนะครับ ส่วนสำหรับใครถ้าเกิดชอบใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดอ่ากดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับ ผมก็ยังคงเล่นเกมอยู่นะครับ ก็มาพบเจอกันทั้งในคลิปที่ผม cast เกมหรือว่าในไลฟ์เกมด้วยก็ดีนะครับ ก็อย่าลืมมาพูดคุยกันได้เสมอนะครับผม รวมกระทั่งตอนนี้นะผมได้เปิด อ่าทวิต ไอ ดี ทวิต ที เอช อ่ะ dot ที วี นะครับ ที เอช หรือ ที วี วะนะครับ ไม่ใช่ทวิตเตอร์ไอทวิตที่เอาไว้หลายคน cast เกมนะครับ ตอนนี้ผมก็มีช่องบนทวิตแล้วนะครับ ก็อย่าลืมไปกดติดตาม หรือไปดูไลฟ์บนนั้นก็ได้นะครับผมก็วันนี้คงไม่มีอะไรแล้วเนอะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขวันสงกรานต์นะครับผมก็เดินทางไงก็ขอให้ปลอดภัยโชคดีนะจ๊ะดูแลรักษาตัวเองด้วยนั่นเองนะครับอาริกาโตโกไซมาสตาจ้าเน่